ภายใต้พื้นผิวของ The Silence of the Lambs คือการต่อสู้ทางจิตวิทยาที่เยือกเย็นจับขั้วหัวใจแคลริส สตาร์ลิงเจ้าหน้าที่ฝึกหัดของ FBI ได้รับมอบหมายให้ไขปริศนาสุดสยอง ตามล่าตัวบัฟฟาโลบินฆาตกรต่อเนื่องที่ลอกหนังเหยื่อของเขา แต่เพื่อทำความเข้าใจจิตใจของอาชญากรสุดอำมหิตนี้เธอจำเป็นต้องพึ่งพาอีกหนึ่งปีศาจ ดรฮันนิบาล เลกเตอร์ อดีตจิตแพทย์อัจฉริยะ และนักกินเนื้อมนุษย์ผู้ถูกคุมขังจากความโหดเหี้ยมของตัวเอง เลกเตอร์เล่นกับจิตใจของแคลริสเรียกร้องให้เธอเปิดเผยอดีตอันหลอกหลอนของตัวเอง เพื่อแลกกับเบาะแสลึกลับเกี่ยวกับบัฟฟาโลบิน และยิ่งการสนทนาของพวกเขาดำเนินไปก็ยิ่งชัดเจนว่าเลกเตอร์ไม่ได้แค่ช่วยเธอ แต่กำลังชำแหละจิตใจของเธอทีละน้อย ขณะเดียวกันบัฟฟาโลบินลงมืออีกครั้งเขาลักพาตัวลูกสาวของวุฒิสมาชิกสหรัฐทำให้ FBI ตกอยู่ภายใต้แรงกดดันมหาศาล ขณะที่แคลริสเข้าใกล้ตัวตนที่แจ้งของฆาตกรเลกเตอร์ก็หลบหนีจากการคุมขังด้วยวิธีการอันโหดเหี้ยม และเมื่อถึงจุดไคลแม็กซ์การเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายเกิดขึ้นในห้องใต้ดินมืดมิดของบัฟฟาโลบินเกมล่าอันตรายที่เดิมพันด้วยชีวิต และเมื่อฝันร้ายดูเหมือนจะจบลงฮันนิบาลกลับปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง พร้อมกับคำสัญญาสุดสะพรึง เขากำลังจะทานอาหารค่ำกับเพื่อนเก่า